สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูปุ๋ยค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่อง 1 ปีมี 12 เดือน ซึ่งมีความเกี่ยวข้องและมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งเรามักจะเห็นชื่อเดือนและวันต่างๆในปฏิทินนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆทราบกันหรือไม่คะว่าในระยะเวลา 1 ปีนั้นมีจำนวนเดือนทั้งหมดกี่เดือนเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบอยู่ในตอนต้นวิดีโอเลยค่ะ นั่นก็คือ 12 เดือนนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆทราบกันหรือไม่คะ ว่าใน 12 เดือนนี้มีเดือนอะไรกันบ้างนะ เอาเป็นว่าตามครูปุ๋ยมาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวครูปุ๋ยจะเล่าสู่ฟัง Let's go ในระยะเวลา 1 ปีจะมีจำนวนเดือนอยู่ทั้งหมด 12 เดือน ซึ่งแต่ละเดือนนั้นก็จะมีชื่อเรียกและจำนวนวันที่แตกต่างกัน เริ่มจากเดือนที่มีจำนวนวันน้อยที่สุด จะมีแค่ 28 หรือ 29 วัน และเป็นเพียงเดือนเดียวเท่านั้น ที่มีจำนวนวันน้อยที่สุดในบรรดาเดือนอื่นๆ นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นเดือนที่มีจำนวนวัน 30 วัน และเดือนเหล่านี้จะมีคำลงท้ายชื่อเดือนด้วยคำว่า ยน และสุดท้ายจะเป็นเดือนที่มีจำนวนวันที่มากที่สุด นั่นก็คือ 31 วัน และเดือนเหล่านี้จะมีคำลงท้ายชื่อเดือนด้วยคำว่า คม แต่ละเดือนมีชื่อว่าอย่างไร และมีจำนวนวันเท่าไหร่นั้น ตามคุณครูมาดูเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากเดือนที่ 1 ก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือเดือนมกราคม มี 31 วัน เดือนที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ มี 28 หรือ 29 วัน ตามรอบปีที่กำหนด เดือนที่ 3 เดือนมีนาคม มี 31 วัน เดือนที่ 4 เดือนเมษายน มี 30 วัน เดือนที่ 5 เดือนพฤษภาคม มี 31 วัน เดือนที่ 6 เดือนมิถุนายน มี 30 วัน เดือนที่ 7 เดือนกรกฎาคม มี 31 วัน เดือนที่ 8 เดือนสิงหาคม มี 31 วัน เดือนที่ 9 เดือนกันยายน มี 30 วัน เดือนที่ 10 เดือนตุลาคม มี 31 วัน เดือนที่ 11 เดือนพฤศจิกายน มี 30 วัน และเดือนที่ 12 เดือนธันวาคม มี 31 วันค่ะ เด็กๆ คะ เรามาลองทบทวนชื่อเดือนกันสักอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ พูดตามครูปุ๋ยได้เลยค่ะ 1 2 3 1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่อง 1 ปีมี 12 เดือน คุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะคะ ครูปุ๋ยขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย